สวัสดีค่ะ ช่องพลายบุญเหลือช้างอ้วนร้อยลีลานะคะ วันนี้แม่ควานพามาดูช้างอ้วนทำอะไร โอ้ยแฉะเลย หันดากโชว์ปิกาจูอีกแล้ว ดูนะคะมันแฉะไปหมดเลยนะคะ ควานสอน เอ้ย ลิ้นพันกัน ควานสอนนะคะ ให้อ้วนเล่นน้ำตรงนี้เลย มันก็เลยแฉะนะคะนี่
เฮ้ย
เดี๋ยวเขาจะใส่ปลอกแล้วนะคะ
ไอ้
เพราะว่าใกล้ค่ำแล้วเนาะ ต้องใส่ปลอกค่ะ ค่ะ นี่ก็ใส่ปลอกแล้วนะคะ นี่ไม่ได้เป็นการทรมานเขานะคะ
เอ๊ะ
เออบุญเหลือมึงเด้อมึงดึงเกิงดึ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 งกันบันไดกูเด้อ ดึงบันไดกูตกนี่มึง
นี่
ลำบากนะมึง
ไหม นี่ไหม
ทำไมผมเชื่อผม พยายามมีปีมันมาคากล้วยเนาะ
เอ๊ะ
นะ
มันง่ายผมที่เป็นเครือเป็นเครือ
อันนี้ก็เจ้าของช้างนะคะ
เมื่อไหร่
เขามาย้ายหลอดไฟนะคะ หลอดไฟไล่ยุงนะคะ
ทุ่มกันแน่จะช่วยวิจารทุ่ม
อ้วนก็อยากจะช่วยนะคะ อยากจะช่วยผลักบันไดลงหรือเปล่า <laughs> อ้วนดื้อมากเลยนะคะ ตัวป่วนนะคะ ตัวป่วนกวนหรรษานะ
ดูเขาทำหน้า
ปึ๊บปึ๊บ
อือหือ
ไปชอบเรียกจ้ามาจุ้ยนี่
ทำหน้าแบบจอมหาเรื่องค่ะ
อุ้ยดูพุง
ดูพุงอ้วนสิคะ ไม่ กลัวแตกจังเลยอ่ะ <laughs> พุงใหญ่มากเลยนะคะ ดู เอฟ ซี โอ้ย อ้วนลุกขึ้นเถอะลูก กลัวพุงแตกจังเลยอ่ะ มันเหลือ เล่นนะคะ ในช่วงนี้เล่นนะคะ อืม
อ๋อลุกไม่ขึ้นเด้อทีนี้
ยังวะ
ไม่น่ากลัวอย่างวะ มันมาตั้ง
เนาะ
แล้วแล้วมึงจะลุกได้ไหมนี่
ขึ้นยัง เดี๋ยวมันก็กิ้งไปกิ้งไปเดี๋ยวมันก็ลุกขึ้นได้ ลอง รถกังรถกัง
โอ้ย ลูกชายลุกขึ้นไม่ได้นะคะ ทำไง โอ้ย ตายแล้วลูก <laughs> ต้องช่วยดันนะคะให้ควานสอนช่วยดันนะคะ
เนี่ย ตุ้ม ยันพลัง
เอ๊ะช่วยดันวะ
ก็ได้ดอก
ช่วยดัน
อยู่ไหนอยู่ขึ้น
ช่วยดันกอดนี่
ลุกขึ้นเองได้แล้วนะคะ นึกว่าจะลุกไม่ขึ้นนะคะนี่
นี่เมื่อกี้ลงมันจะกูเสียบ
อืม
ได้แล้วอ่ะ
พุงก็ใหญ่นะคะติดพุงด้วยโอ้ย
มันกิ้งไปกิ้งมามันก็
อ้วนเอ้ยอ้วน
เดี๋ยวมันดืดดืดดืดเรื่อยอย่างนี้เหรอวะ
มันดึบดึบลง
เขากำลังเล่นเนาะเด็กอะ
นอกจากเออมัน
เด็กก็คือเด็กนะคะ
เจ้าแต่แต่ว่าได้ใส่ปอบมันขึ้นเรื่องอยู่
แต่ ดู <laughs> โกงดากโชว์เลย เห็นไหมคะ โกงแบบจะๆเลยนะคะ อ้วนนี่ เอ้ย บ่อายเลย อ้วน ไม่อายใครเลยนะคะนี่ ดูทำหน้า ร้ายจังเลยนะนี่ อือหือ อ่ะ เล่นเข้าไป อ่ะ อ้วนมากเลยค่ะ บุญเหลือนี่พุงแบบตึงเลยนะคะ
ไม่ไม่เยอะกว่าหรอก
ชิลจังเลย มีความสุขจังเลยเนาะอ้วน ดูงา <laughs> ทำท่าอย่างนี้แล้วก็ชอบลุกไม่ขึ้นนะคะ อ้วนเหลือนะคะ ใส่ปลอกก็ไม่ได้ใส่แน่นอะไรขนาดนั้นนะคะ ดูทำหน้า เอ้ย อ้วนเอ้ยอ้วน เอ้ย ทำไมขี้เหร่ขนาดนี้นะอ้วนนะ เอ้ย เอ้ย สนุกใหญ่เลยนะอ้วน มีความสุขจังเลยอ้วนนี่ ดูท้อง ท้องจะแตกแล้วอ้วน
แกเราเจ้าเลย แต่พี่ก็บิดคลุย
โอ้ย กว่าจะลุก กว่าจะนั่งได้นะคะ
แต่พี่ก็คลุยครับมาครับ
ติดพุงค่ะ <laughs>
ได้เลย
นี่แหละค่ะนี่นะคะ
ตามเลย
นี่ คนเสื้อสีแดงนี่แหละค่ะ ควานสอนนะคะ ควาน ควานของอ้วนเหลือของเรานะคะ
ครับ
หิวแล้วมั้ง เขาน่าจะหิวแล้วค่ะ ที่ควานยังไม่โยนหญ้าให้เพราะว่าให้เขาเล่นให้เต็มที่ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยโยนหญ้าให้เขาค่ะ ถ้าโยนตอนเขากิน เอ้ย ถ้าโยนตอนเขาเล่น เขาก็จะเหยียบหมดนะคะ ให้เขาเล่นแบบให้เต็มที่ก่อนนะคะ แล้วค่อยโยนให้เขากิน อุ้ยไม่ไหวแล้วครับ ผมหิวแล้ว ดูพุงจะแตกแล้วครับ อุ้ย <laughs> อืมเดี๋ยวแม่ควานพาไปดูคุณแม่วงเดือนนะคะ แม่วงเดือนของเรานะคะ ดูหน้าตานางสดใสไหมคะ เอฟ ซี ช่วยกันดูนะคะ ว่านางเปลี่ยนแปลงไปไหมนะคะนี่ แต่การที่จะให้อ้วนเลยแม่ควานก็อธิบายแล้วนะคะว่าก็เป็นไปได้ค่ะ แต่ก็ยากหน่อยนะคะ ก็ต้องใช้เวลาค่ะ เวลานะคะ อ้วนร้องนะคะสร้างกระแส
นักส่งเสียงอะ
<laughs> ค่ะแม่ควานตัดภาพมาทางนี้เลยแล้วกันนะคะ เมื่อกี้ อ้วนเขาร้องค่ะ ไม่รู้เรียกร้องอะไร ดูพุงค่ะ โอ้ยท่านี้ อ้วนไหวไหมลูก ดูพุงสิคะ หน้าเข้าไปกอดเนาะ หน้าหนาวกอดอุ่นนะเนี่ย อ้วนเนี่ย อืม ดูเขาเล่นนะคะ เล่นโซ่ด้วยนะคะนี่ โอ้ย ดูทำท่า ลีลาเยอะจริงๆนี่เราเนี่ย <laughs> ลีลา ลีลาเยอะจริงๆ บุญเหลือร้อยลีลาเนี่ยนะคะ เล่นแล้วก็กิน กินแล้วก็เล่นนะคะ สลับสับเปลี่ยนกันไปนะคะ อ้วน แซ่บบอบุญเหลือ แซ่บบอครับ ปอกไม่ใช่ปัญหานะคะ ปอกนี่ ปอกนี้ทำอะไรผมไม่ได้ครับ ผม สาย ตีลังกาอยู่แล้วนะคะ ลีลาผมเยอะนะครับ <laughs> กินหญ้า กินหญ้าเป็นตาแซ่บแท้น้อ เดี๋ยวแม่ควานพาไปดูแม่วงเดือนอีกนะคะ เมื่อกี้ เมื่อกี้อ้วนร้องค่ะ แม่เขาก็เลยแบบ อาการห่วงลูกนะคะ แม่แม่ แม่ควานก็เลยตัดคลิปออกมาก่อนนะคะ หนีออกมาก่อนค่ะ <laughs> เพราะว่านางเกรี้ยวกราดนะคะ เมื่อกี้ลูกร้องไม่ได้นะคะ นาง ห่วงลูกนะคะ ช้างก็เวลาห่วงลูกก็ ลูกร้องแม่ก็ดิ้นเลยล่ะค่ะ อยู่ตรงนี้เลยนะคะ อ้วนเขาละ เขาร้องเมื่อกี้ก็ไม่ได้เป็นไรนะคะ อ้วนสร้างกระแสค่ะ อืม อ้วนร้ายนะคะ อ้วนร้ายมากนะคะ นี้แม่วงเดือนนะคะ ดูสดใสขึ้นนะคะ นางก็กินได้นะคะ ไม่ค่อยคายเหมือนตอนที่ผูกไว้ที่วัดป่านะคะ สงสัยนางจะอยากมาผูกไว้ที่นี่ใกล้ๆลูกนะคะ ก็ค่อยๆจูนกันไปค่ะ ต้องใช้เวลานะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้คุณแม่วงเดือนให้ช่องของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ